เจอกันยามบ่ายๆเย็นๆพี่น้องเอ้ย ก็เหมือนเดิม อยู่ท้องไร่ท้องนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็เป็นแนวไหนเนาะทางบ้านพี่น้องแต่ละจังหวัด ส่วนวันนี้นี่อยู่บุรีรัมย์นี่ ฝนตกปรอยๆพี่น้องเอ้ยฝนตกปรอยๆฝนตกลิ่นๆพี่น้อง นี่ก็ไม่แรงเท่าไหร่ พอดีดินชุ่ม เหมาะแก่การงอกของข้าวพี่น้องเอ้ย นี่เดี๋ยวคลิปนี้นี่สิพามาเบิ่งพี่น้อง สำหรับการหว่านที่มัน เขาเรียกว่ายังไงล่ะคือถูกช่วงจังหวะ อ่าคือกะกะถูกอหย่างประมาณนั้น แปลงนี้ก็เป็นแปลงนาของผมเองเลยพี่น้องแปลงนาของผมเอง คือ ใครที่ติดตามผมนี่จะจะรู้เนาะคือ นาผมนี่มันจะเป็น ไอ้ไอ้นาถนนเข้ามาอ่าเนี่ยเห็นป่ะ เฮ็ดถนนเข้ามานี่ คือสิจำได้อยู่ดอกเนาะ คืออันนี้นี่ผมหว่านได้ ไอ้นาสองแปลงนี่เนี่ยผมผมหว่านได้ ไอ้ วันนี้เป็นวันที่สองพี่น้อง หว่านหว่านมื้อซืนพี่น้องมื้อวานเมื่อวานก็พอดีได้ได้ได้ตากดินวันนี้ฝนตกพอดีพอดีพี่น้องฝนตกพอดี ก็ดินก็มีความชุ่มชื้นพอดี คือถ้าถ้าหว่านได้ประมาณนี้มันมันสิเหมาะพี่น้องหรือไม่ก็ถ้าสมมุติว่าเราหว่าน เราหว่านวันที่หนึ่งอืมวันที่สองวันที่สามเนี่ยตากดินตากหญ้าแล้ววันที่สี่ฝนตกนี่มันมันจะเป็นอะไรที่แบบ เหมาะเจาะพอดีทำให้ข้าวนี่ งอกดีแล้วก็หญ้านี่จะจะไม่ค่อยเกิดพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ผมผมผมบอก เอฟ ซี แต่ละครั้งแล้วแหละว่าการที่สิหว่านเฮาต้องกะจังหวะดีๆกะจังหวะดีๆคือดินนี่จะต้อง จะต้องไม่ชื้นเกินไปแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปคือจังแบบนี้นี่เห็นบ่ ผมหว่านได้จังหวะพอดีก็ไม่รู้ว่าดวงดีหรือเปล่าหรือว่า <laughs> หรือว่ามันมันได้ช่วงมันนะเนาะ ก็หว่านไปได้ มือสองมือฝนก็ตกพอดี แบบนี้นี่ไม่ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องหญ้าหรอกพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างสำหรับ สำหรับหญ้าที่มันมัน ปั่นได้ เรียกว่าอะไรตากหญ้านี่เห็นบ่ หญ้ามันก็จะแห้งแบบนี้ คือกว่ามันจะฟื้นตัวเนี่ย ข้าวมันก็งอกแล้วแหละเออ เดี๋ยวแต่เดี๋ยวให้ดูลักษณะหญ้าที่มัน ไม่ตายเนี่ย อันนี้คือหญ้าที่มันไม่ตาย เออเพราะฉะนั้นนี่ มันจะมีหญ้าบางชนิดนี่เห็นปะ ที่มันบ่ตาย ส่วนมากนี่จะเป็นหญ้าหวายพี่น้องเนี่ย เนี่ย ส่วนมากจะเป็นหญ้าหวายนี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นนี่ ผมถึงบอกว่านี่นี่เห็นบอกเขียวๆเนี่ย ผมบอก เอฟ ซี เสมอว่า หว่านนี่ให้ให้ถูกช่วงจังหวะ ให้ถูกเวลา เพราะว่า ถ้าเราหว่านไม่ถูกช่วงถูกเวลาเนี่ย หญ้าพวกนี้มันสิขึ้นพี่น้องเอออย่างสมมุติว่า เราหว่านไปแล้วนี่สองอาทิตย์สามอาทิตย์นี่ ข้าวมันก็ยังไม่งอกเออแต่ตรงกันข้ามเนี่ย หญ้าเนี่ยหลังจากที่เราหว่านแล้วเนี่ยมันมันก็จะเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆเออเพราะฉะนั้นน่ะกว่าที่เรากว่าที่หญ้ามันจะงอกกว่าที่ข้าวมันจะงอกพูดผิดหญ้ามันก็โตแล้วเออแล้วทีนี้เป็นไงกลายเป็นว่าหญ้ามันรกพี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ย การหว่านข้าวเนี่ยพี่น้อง ต้องหาจังหวะดีๆเออนับหนึ่งพยายามนับหนึ่งแล้วให้ ให้ข้าวนี่งอกนำหญ้าให้ข้าวนี่งอกก่อนหญ้าเออไม่ใช่ให้หญ้างอกก่อนข้าวอ่าแม่นบ่เพราะฉะนั้น หาจังหวะดีๆพี่น้องเออถามว่า แบบเนี้ย มันไม่มีหญ้าใช่ไหม มันก็มีหญ้าเหมือนกันพี่น้องแต่ทีเนี้ย หญ้ามันจะมีน้อยเออหญ้ามันสิหน่อย ข้าวมันจะงอกดีนี่เห็นบ่ เนี่ยผมก็ไม่ได้ทำปานีตอะไรมากมายนี่พี่น้องผมเห็นหน้าผมก็ไม่ได้ทำปานีตอย่างมากมายแต่ว่า ผมหาจังหวะหาจังหวะ หาจังหวะที่ดินมันมีความชื้นพอสมควรเออแล้ว แล้วดันมาดวงดีอีกต่างหาก <laughs> กับหว่านได้วันสองวันฝนดันมาตกแบบเนี้ยเออคือตกประมาณนี้นี่พอดีพี่น้องเออคือไม่ไม่ไม่แฉะจนเกินไปอ่าคือตกแบบรินรินน่ะตกแบบรินริน เออไม่ใช่ตกแบบ น้ำท่วมแบบนั้นนะพี่น้องเออถ้าตกแบบน้ำท่วมเนี่ยแล้วน้ำขังเป็นอาทิตย์เนี่ยแบบนั้นก็ก็บ่คืออีกพี่น้องเออแต่ถ้าตกประมาณสัก แบบเนี้ยตกรินรินดินพอชุ่มชุ่มแบบเนี้ย เออข้าวมันจะงอกดีมากเลยเด้พี่น้องเออลดลดการสูญเสียเด้เออแม่นบ่เพราะว่า ถ้าข้าวงอกดีเนี่ย หญ้าเนี่ยหญ้าพวกนี้ ที่มันจะขึ้นทีหลังเนี่ยเหมือนแบบเนี้ย มันจะขึ้นทีหลังถึงมันจะเริ่มเริ่มฟื้นตัวแต่ข้าวเราก็งอกแล้วเพราะฉะนั้นนี่ หาจังหวะดีๆพี่น้องหาจังหวะดีๆ ในการหว่านข้าว เพื่ออะไรก็เพื่อควบคุม วัชพืชนี่แหละพี่น้องเออเพื่อควบคุมวัชพืชนี่แหละเออพยายามยืดหยุ่นพี่น้องยืดหยุ่นเออพยายามเฮ็ดนานี่พยายามยืดหยุ่นเออไม่ใช่ว่า จะทำยึดหลักวิชาการเป๊ะ บ่แม่นพี่น้องเออ พยายามเอา วิชาการมาประยุกต์ใช้ยืดหยุ่นกับหน้างานเออข้าวนาปี เออ หว่านได้ตั้งแต่เมษา เออ ประมาณกลางเมษาจนถึงต้นเดือนสิงหาพี่น้อง หว่านได้ตลอดช่วงนี้ เออ อยู่ที่ว่าอยู่ที่ว่าพื้นที่ของเราแต่ละพื้นที่เนี่ย น้ำมันมาเร็ว น้ำมันมาช้า เบิ่งสภาพอากาศเอาพี่น้อง เออ คือจั่งแบบเนี้ย เป็นอะไรที่แบบเหมาะเจาะมากพี่น้อง เนี่ย เห็นไหมนี่ ดินนี่ ทั้งดินทั้งหญ้านี่เห็นบ่ หญ้าก็มีน้อยพี่น้อง มีน้อย เออ เดี๋ยวถ้าวันไหนข้าวงอกเนี่ย เดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้เบิ่ง เออ เพราะว่า เอฟ ซี ก็ถามมาว่าข้าวนี่ใช้เวลางอกกี่วันเพิ่นว่า เออ ถ้าปกติแบบนี้พี่น้อง ผมว่าบ่เกินไม่เกินห้าวัน เออ สี่ถึงห้าวันก็งอกแล้ว เออ เพราะว่าข้าวนี่พี่น้อง ถ้าความชื้นมันได้ เออ อุณหภูมิมันได้ มันสิงอกเร็วพี่น้อง โดยเฉพาะข้าวมะลินะ เออ ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะ เออ แต่ข้าวเหนียวนี่ มัน มันจะงอกช้ากว่า งอกช้ากว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง เออ อาทิตย์หนึ่งข้าวเหนียวถึงจะงอก แต่ข้าวมะลินี่ มัน มันจะได้เปรียบ ได้เปรียบหญ้า เพราะว่ามันงอกเร็วพี่น้อง มันงอกเร็ว สี่ห้ามื้อมันงอกแล้ว เออ เพราะฉะนั้นนี่ มันจึงเป็นเรื่องดีสำหรับ คือให้ข้าวงอกให้ไวได้ที่สุดนะ เออ พยายาม พยายามอย่าให้หญ้ามันงอกก่อนข้าว เฮ็ดแนวใดก็ได้ หาจังหวะใดก็ได้ เออ สิหว่านแนวใดก็แล้วแต่ ขอให้ข้าวเนี่ยมันขึ้นก่อนหญ้า เออ เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าให้หญ้า เพื่อที่ว่าให้ข้าวนี่มันจะได้ควบคุม ควบคุมวัชพืช เออ พี่น้อง พี่น้องสังเกตเบิ่งบ่ <coughs> ข้าวเนี่ย แปลงไหน นาแปลงไหน <coughs> ที่วัชพืชมันเยอะนี่ ข้าวมันจะไม่เจริญเติบโตเด้พี่น้อง ข้าวมันจะเจริญเติบโตไม่ค่อยดี เออ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันแย่งสารอาหารกัน เออ มันแย่ง เขาเรียกว่า มันแย่งไอ้สารอาหารที่จะไปเลี้ยงลำต้น เออ ไปเลี้ยงหล่อเลี้ยงไอ้ ไอ้การเจริญเติบโตของมันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นนี่ หว่านข้าวต้องดูจังหวะ เออ ดูช่วงเวลาดีๆพี่น้อง เออ คือดินมีความชื้นหมาดๆ จัดเลยพี่น้อง เออ แล้วก็ต้องดูด้วยนะว่า พื้นที่เราเนี่ยน้ำมาเร็วหรือน้ำมาช้า เออ ไม่ใช่ว่าฮอดเวลาฮอดเดือนแล้วก็สิเฮ็ดอย่างเดียวบ่แม่นพี่น้อง เออ หาเวลาหาจังหวะดีๆ อืม ย้ำอีกทีหนึ่งพี่น้อง ข้าวนาปี ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ข้าวเหนียวกขหกเนี่ย สามารถหว่านได้ตั้งแต่กลางเดือนเมษาจนถึงต้นเดือนสิงหาพี่น้อง เออ หว่านได้ตลอด เออ ถ้าน้ำมา ถ้าน้ำมาช้า เออ เราก็หว่านช้าหน่อย เออ ถ้าน้ำมาเร็ว เราก็หว่านเร็วหน่อย เออ ไม่ใช่ว่า ฮอดเวลาฮอดเมษาพฤษภาก็สินำอย่างเดียวสิเฮ็ดอย่างเดียวบ่แม่นพี่น้องเออพยายามดูหน้างานเป็นหลัก ไม่ต้องเชื่อคนอื่นพี่น้องไม่ต้องเชื่อคนอื่น แล้วก็ไม่ต้องเชื่อผม ให้เชื่อนาตัวเองเชื่อพื้นที่ของตัวเองคือกันกับที่ผมหว่านแบบนี้แหละ ผมจะหว่าน <coughs> เกือบเกือบจะถี่ใช่ไหมแต่สำหรับบางพื้นที่นะที่น้ำมันมาเร็วนะเราอาจจะหว่านห่างก็ได้แม่นบ่ล่ะพยายามประยุกต์ใช้พี่น้องแต่ที่ผมยกตัวอย่างให้พี่น้องดูนะคือ การหว่านไอ้ เกือบเกือบจะถี่เนี่ยมันมันมันจะลดมันช่วยลดความเสี่ยงพี่น้องช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องไอ้ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นพวกนกพวกหนูพวกหอยเชอรี่ หรือว่าฝนทิ้งช่วงอะไรก็แล้วแต่พวกเนี้ยเราจะช่วยลดความเสี่ยงได้พี่น้องเออแม่นบ่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแล้วแต่ผู้มักพี่น้องเออเราก็ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความคิดมาแชร์ความรู้ประสบการณ์ที่เราเคยเจอมานะเนาะเออเพราะว่า เฮ็ดนานี่มันมันไม่มีถูกมันไม่มีผิดดอกพี่น้องเออ คือบทสรุปของการทำนาก็คือ เฮ็ดแนวใดก็ได้อย่าให้เจ้าของขาดทุนพี่น้องทำยังไงก็ได้ให้มันได้ทุนคืนเออถ้า ถ้าคุณทำนาทำแบบทำดีมากเออทำปราณีตมากเออได้ผลผลิตเยอะแบบเนี้ย แต่ผลสุดท้ายแล้วเนี่ย พอคุณเอาไปขายเนี่ยพอคุณเอาไปขาย เป็นเป็นตัวเงินออกมาแล้วเนี่ย คุณขาดทุนแบบนั้นน่ะ เจ้าว่าคุณคิดว่าคุณประสบความสำเร็จไหมอย่างสมมุติว่าคุณลงทุนทำนาหมื่นหนึ่งแบบเนี้ย แล้วสุดท้ายแล้วบทสรุปเนี่ย คุณเอาไปขายเนี่ยเบ็ดเสร็จเนี่ย หักค่านั่นค่านี่ค่าไถค่าน้ำมันค่าเกี่ยวค่าอะไรแล้วอ่ะ คุณขายได้แค่ห้าพันแบบเนี้ยเออคุณขาดทุนไปตั้งห้าพันลงทุนหมื่นหนึ่งขายได้ห้าพันเออขาดทุนไปตั้งห้าพันแบบเนี้ยเออแต่ผลผลิตนี่สูงเออแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ขาดทุนนี่ ต้องพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อเออทำนาทำนา ทำยังไงก็ได้พี่น้อง อย่าให้ขาดทุนพี่น้องเพราะว่าถ้าทำแล้วขาดทุนน่ะ สุดท้ายแล้วคุณจะทำไปเพื่ออะไร เออต้องถามจุดนี้พี่น้องเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการใช้เงินพี่น้องการใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้มันคือการใช้เงินเพราะฉะนั้นน่ะเฮ็ดนาเฮ็ดให้มันได้กำไรพี่น้องอย่าทำให้มันขาดทุนอย่าทำตามกระแส เออเฮ็ดให้มันได้กำไรโอเคเนาะเข้าใจตรงกันประมาณนี้